พอ หมัดขวาครับจิ้มกันเลยครับขวาตรง บรรจงต่อยครับต่อยลิ้นปี่นะครับซ้ายหลุดครับรณชัยไม่ถึง super slow นะครับสับศอกซ้ายนะครับพระจันทร์ฉาย ดูนะครับ ปั้งครับขวาตรงครับ ต่อยได้สองแบบนะครับ
จังหวะมันไปต่อย
เป็นไงบ้างเจ
ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้
ไม่ไหวอะ
คือยอมรับสภาพเลยนะ
เจ็บตานะครับ
โดนอะไร
โดนหมัดมัน เห็นเขาเป็น 3-4 คนเลยครับ
โดนหมัดใช่ป่ะ
ครับ
โอ้วันนี้เขาแก้มาด้วยหมัด วันนี้คือเราแก้ไม่ตกเลยโดนหมัด
ครับ
แล้วน้ำหนักวันนี้มีค่อนข้างจะมีปัญหาเลยเจ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
มันลดไม่ลงครับ
ลดไม่ลงเลย แล้วแบบนี้นี่เราจะทบทวนน้ำหนักเราอีกรอบไหมว่าเราจะต่อยเวทไหน
ครับต้องดูก่อนนะมัน
ก็ต้องไป
ว่า
ดูอีกที
ลดถึง9 โมงครับ
9 โมงเลยลดไม่ลงด้วย
ไม่ลง
อ่ะก็วันนี้เต็มที่แล้วเจอยากบอกอะไรแฟนๆบ้างน้อง
ก็ขอโทษแฟนมวยทุกคนครับที่ติดตามมาวันนี้สู้ไม่ได้จริงๆ
ครับ ก็ รณชัยยอมรับนะครับสองภาคก็ แพ้ทั้งสองไฟท์ครับเจอพระจันทร์ฉาย เป็นไงบ้างนนท์วันนี้
ไม่ไหวต่อยพระจันทร์ฉายสามคน แม่งมองเห็นพระจันทร์ฉายเป็นสามคนตาแม่งเจ็บ
เอาละครับอยู่กับโค้ชมวยแห่งยุคครับ เจ้าพระจันทร์ฉายแล้วก็พี่โจพีเค
ครับ
สวัสดีทั้งคู่เลย
ครับครับผม
โอ้พระจันทร์ฉายวันนี้เรามาโชว์ผลงานที่ช่อง7 สีครั้งแรก
ครับ
เป็นไงบ้างก่อนเกมเรารู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจครับก็ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณปัดชุนครับ ที่มีความกรุณาเมตตาที่ให้ผมการต่อยช่อง7ครับก็มันอาจจะเป็นความใฝ่ฝันของนักมวยอีกหลายๆคนครับที่อยากจะต่อยช่อง7แต่เขาไม่มีโอกาสครับก็ ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณปัดชุนครับที่ให้ความกรุณาครับ
ครับผม
แล้วก็ ขอบคุณแฟนหมัดแฟนมวยทั่วประเทศด้วยครับที่ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจครับผมครับผม
ครับวันนี้เนี่ยเราวางแผนมาใช้หมัดโดยเฉพาะเลยครับพระจันทร์ฉาย
ก็ต้องเสริมครับทุกอย่างต้องเสริมทุกอย่างก็ต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยครับ
วันนี้ขึ้นมาต่อย124
ครับ
ประกอบกับคู่ชกเราเนี่ยทำน้ำหนักไม่ลงด้วย
ครับ
ขึ้นไปแรงปะทะเป็นไงแข้งของรณชัยแรงไหม
ก็ วันนี้ก็น้องเขาแผ่วครับเพราะว่าล้มหนักเยอะหรือเปล่าก็มีส่วนครับ
ก็ทำให้เราชกง่ายหน่อย
ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าโอ้โหเสริมหมัดเนี่ยชัดเจนมากนะ
ครับ
ไปเสริมกับใครมาหมัดเนี่ย
ก็เสริมอาจารย์ปุ๋ยครับก็เพราะว่าตัวเองก็ต่อยสากลอาชีพด้วยครับ
ครับผม FC ถามมาเยอะเลยว่าพระจันทร์ฉายเนี่ยคือมองผ่านไฟนี้ไปแล้วไฟต่อไปเลย
ก็
ก็
อยากเจอใครไหม
แล้วแต่ป๋านะ
ไฟต่อไปก็แล้วแต่ป๋าชุนครับแล้วก็แล้วแต่ป๋าชุนครับแล้วก็ความฝันของผมก็อยากจะไปชกใน
ครับ
ในวันแชมเปี้ยนชิพ
รายการ ONE Championship ครับในรุ่น57กิโลครับก็
โอ
อ้ยากจะชกเป็นของพวกคิกบ็อกซิ่งก็ได้ครับเพราะว่าเรา
ครับ
อาวุธเร็ว อาจจะไม่หนักไม่แรงแต่อาวุธเร็วครับมีหมัดเสริมเร็วเนี่ยครับเป็นความใฝ่ฝันของเจ้าพระจันทร์ฉายก็
ครับ ครับ
ทางค่ายและน้องเกมก็ฝาก เจแขกก็ฝากผู้ใหญ่ที่ ดูอยู่นะครับผมก็อยากให้น้องเข้าไปถึงสิ่งที่น้องใฝ่ฝันครับ
ครับ
ก็อย่างที่ว่าวันนี้ต้องขอบคุณป๋าชุนจริงๆครับแล้วก็อยากให้ป๋าชุนก็ถ้ามีตัวก็จัดให้พระจันทร์ฉายชกที่ช่อง7บ่อยๆให้แฟนมวยได้ชมบ่อยๆครับ
ครับ ครับผมโอ้แล้วก็อนาคตอันใกล้นะก็มีโอกาสอยากจะชกคิกบ็อกซิ่ง
ใช่ครับผม
นะครับสากลก็ชกแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
สมัครเล่นก็ชกแล้ว
ใช่ครับ
นะมวยไทยนี่ก็เป็นระดับยอดมวยตอนนี้อยากไปคิกบ็อกซิ่งบ้าง
ใช่ครับตอนนี้เหลือแค่รายการเดียวครับรายการ ONE Championship ครับผมก็
ครับ
ขอบคุณครับผู้ใหญ่ทุกท่านครับแล้วก็ ฝาก FC ทุกคนครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปครับผมก็จะพยายามทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดครับแล้วก็สร้างผลงานดีที่สุดครับแล้วก็ อยากจะไปต่อยในรายการคิกบ็อกซิ่งจริงครับผม
ครับผมยินดีด้วยครับอาจารย์ฉายครับสุด
พอ หมัดขวาครับจิ้มกันเลยครับขวาตรง บรรจงต่อยครับต่อยลิ้นปี่นะครับซ้ายหลุดครับรณชัยไม่ถึง super slow นะครับสับศอกซ้ายนะครับพระจันทร์ฉาย ดูนะครับ ปั้งครับขวาตรงครับ ต่อยได้สองแบบนะครับพอ หมัดขวาครับจิ้มกันเลยครับขวาตรง บรรจงต่อยครับต่อยลิ้นปี่นะครับซ้ายหลุดครับรณชัยไม่ถึง super slow นะครับสับศอกซ้ายนะครับพระจันทร์ฉาย ดูนะครับ ปั้งครับขวาตรงครับ ต่อยได้สองแบบ